ทราบว่าเธอเออเคยมีผัวเป็นเรื่องเป็นราวเป็นตัวเป็นตนแต่งงาน
อยู่ในทะเบียนอ่าอยู่ในทะเบียนสมรสมาแปดปี
เอถามจริงๆแล้วทำไมเธอแต่งงานแล้วเธอไม่มีอะไรกันแล้วแยกห้องนอนฉันถามเธอตรงๆเธอพูดกับฉันมาเธอ
ฉัน
ผู้ชายคนนั้นพอเปิดออกมาเสร็จแล้วเอ๊ะไม่ได้เรื่องเหรอหรือไง
ไม่ทันเปิดด้วยมั้ง
อ้าวทำไมอ่ะ
<laughs> คือไม่หรอกด้วยความที่เราแบบมันมีความเป็นเพื่อนสูงแล้วเราก็แบบอยู่ดีๆก็ไปชวนแล้วมันก็
ไม่เดี๋ยวก่อนถามก่อนเอ๊ะแล้วเธออยู่ๆเธออุตริไปชวนเขาทำไม
ฉันก็อยากจะรู้ไงว่าฉันจะสร้างชีวิตครอบครัวได้ไหมถ้าฉันจะสร้างได้จริงๆเนี่ยฉันก็ขอเลือกจากเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน
โอเคเธออยากจะรู้ว่าเธอใช้ชีวิตคู่ได้จริงหรือไม่หรือเธออยากลองใช้ไอ้นั่น
จริง อยากจะลองเหมือนกันว่าถ้าใช้ไปพร้อมๆกันมันจะเป็นยังไงระหว่างการใช้ชีวิตกับใช้ไอ้นั่น
แสดงว่าที่ผ่านมาเธอไม่เคยลองเลยละเศษ
จะลองไปทำไมอ่ะเธออยากลองอะสิ
ก็ฉัน ว่าฉันลองตั้งแต่ฉันสิบกว่าขวบฉันก็ลองแล้ว
มาดูอุ้ยตา
<laughs> ฉันจะได้รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่าฉันลองเลยใช้ได้
ใช้ได้ไหม ของเขาหรือของเธอที่ใช้ได้หรือเปล่าโอ้
ใช้ได้หมดเลยฉันจะรู้ ทุกอย่างเรียนต้องเรียนรู้เกิดมาบนโลกใบนี้
ใช่ไหม learning by doing
yes ค่ะ true or false never mind ค่ะใช่ไหมคะเอ๋คะไม่เคยมีเพศสัมพันธ์กับเขาเลยเหรอ
อื ม <laughs> จ้ามันมันมันคือคนเราเนี่ยเวลาที่มันไม่ได้ความรู้สึกเนี่ยคือมันไม่ใช่เรื่องของกระแดะดัดจริตคือเราไม่รู้ว่าคนที่ไม่เคยเป็นเนี่ย เขาก็คือไม่เคยเขาจะไม่มีวันสัมผัสได้ว่าการที่เข้าใกล้แล้วแบบว่าเรามีกลิ่นบางอย่างที่เราจะรับไม่ได้จากจากบุคคลที่เป็นผู้ชายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคนไม่ไม่รู้ว่าเฉพาะคนนั้นหรือเปล่าเพราะเราก็ไม่เคยใกล้ชิดผู้ชายคนอื่นขนาดนี้อะไรเงี้ยพอเข้าใกล้แล้วมันแบบมันเป็น กลิ่นอะไรที่ไม่ใช่กลิ่นตัวอย่างที่เราเรารู้สึกได้หรือเคยสัมผัสเช่นกลิ่นเหงื่อกลิ่นกายกลิ่นแบบ กลิ่นตัวหรืออะไรเงี้ยมันไม่ไม่ใช่กลิ่นแบบนั้นเลยมันบอกไม่ถูกหลายคนบอกว่าเคยมีข่าวแบบนี้แล้วหลายคนก็เพื่อนๆเราที่ไม่เข้าใจก็จะด่าแต่จริตตอแหละเราก็นึกอยู่ในใจอย่าไปว่าเขาเลยเพราะกูก็เป็น
ค่ะ อันนี้เนี่ยคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่เดียนต้องกราบขอประทานโทษทำไมวันนี้รายการของเรามานั่งคุยกันในเรื่องแบบส่วนตัวส่วนตัวขนาดนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยบางทีเรื่องแบบนี้ไม่มีใครกล้าพูดแล้วบางคนก็ไม่มีคำตอบให้กับชีวิต
ใช่ ฉันถึงต้องไปหาหมอไง
แล้วก็ทำให้ทำให้ครอบครัวแตกแยกแต่อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราวันนี้เรากำลังจะนั่งคุยกันแสดงว่าเธอกำลังเข้าใกล้ผู้ชายด้วยความรู้สึกที่ว่าเธออยากจะมีครอบครัวเหมือนคนอื่นแบบที่เขาเป็นธรรมชาติแต่พอเธอไปใกล้ๆเธอได้กลิ่นผู้ชายสับสาบผู้ชายเธอมีความรู้สึกไม่ใช่
ใช่ ใช่ ทุกคนเกิดมาเนี่ยฮอร์โมนในร่างกายเซลล์ในร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันนี่
อื
ใช่ไหมคะความสามารถในการแสดงออกหรือรับรู้หรือส่งออกมันไม่เท่ากันสักคนหนึ่ง
ม หลังจากที่เธอไปพบแพทย์และแพทย์แนะนำเธอว่ายังไง
ก่อนอื่นเลยคุณแพทย์เนี่ยก็ก็ต้องบอกเลยว่าไปปรึกษาจิตแพทย์เลยเพราะเราไม่เข้าใจว่าเอ้ยทำไมล่ะในเมื่อเราไม่ใช่ทอมอะไรเงี้ยคุณหมอก็เลยบอกว่าเอาง่ายๆก่อนเลยนะก่อนที่จะต้องมาทำอะไรเลยเนี่ยเขาแค่ถามว่า มองย้อนกลับไปทั้งฝั่งแม่และฝั่งคุณพ่อ
จ้ะ
ว่าเจ็ดลำดับขั้น
เจ็ดชั่วโคตร
ค่ะเจ็ดย้อนขึ้นไปเจ็ดข้างละเจ็ดว่าถ้าโคตรเหง้าเหล่าตระกูลมีสักคนหนึ่งที่เป็น
อ่า
ไม่ต้องแปลกใจว่าคุณเป็น
อ
มันคือกรรมพันธุ์แล้วก็ไม่ได้มีแค่มนุษย์ที่เป็นเขาก็คุณหมอก็โยนหนังสือให้อ่านว่าในงูก็มีหมาหมูแมววัวควายนกค้างคาวมีหมดในทุกในสัตว์ทุกประเภทว่าใครที่จะมีฮอร์โมนที่ผิดเพี้ยนหรือจริงๆมันไม่ได้ผิดเพี้ยนที่เราเพราะว่าเราสืบ
ืม อืม
กรรมพันธุ์มาจาก ต้นๆมันเพี้ยนมาจากข้างต้นหรือเปล่าทุกอย่างมีผลต่อหมดกันหมดนะ
เราเป็นปกติเราเป็นธรรมชาติของเรา
คือคุณยายมีลูกสาวสี่คนมีแม่ดิฉันคนเดียวอะค่ะที่รอดเป็นผู้หญิงปกติ
นอกนั้นก็ไม่แต่งงานสักคนเดียว
คือมีแต่งคนสมัยก่อนเขาก็จะต้องแต่งตามตามใจแบบว่าครอบครัวนะก็มีแต่งไปคนหนึ่งอีกสองคนก็ไม่แต่งยันปัจจุบันก็ไม่แต่งคนหนึ่งก็บวชตลอดชีวิตผู้หญิงกับอีกคนก็ใช่ค่ะ
อืมก็ก็มีความสุขคือการที่ไม่ได้มีสามีเป็นเรื่องเป็นราวหรือไม่ได้มีภรรยามันไม่ใช่สิ่งเลวร้าย
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย
ค่ะสรุปแล้วหมอบอกว่าเรามีฮอร์โมน
ค่ะ ก็ยอมรับมันไปไม่ต้องไปรู้สึกต่อต้านหรือไปค้นหาก็รับมันแล้วก็ใช้ชีวิตให้เป็นอยู่อยู่กับมันให้มีความสุข
อืม เออในเมื่อเอกก็รู้ว่าตัวเองไม่ work เข้าใกล้ผู้ชายเสร็จแล้วก็ไม่ไม่กระดีกระดาแล้วกอดทะเบียนไว้ทำไมยะตั้งเจ็ดแปดปี
พยายามไงรู้จักไหมพยายามน่ะเคยพยายามไหมล่ะ
โอ้ พยายามโอ้
พยายามจนลูกออกมาตัวเบลเลอร์เบอเทอร์นั่นน่ะ
ย โอ้ยของเดียนไม่พยายามเดียนสบายๆเลยค่ะชิวๆอ่าแต่แต่ของเธอทำไมต้องพยายามต้อง
ชิวๆ พยายามแต่ในระหว่างนี้เราก็เราก็หาคนที่เราคิดว่าเหมาะสมที่จะดูแลเขาได้ให้มาอยู่เป็นเพื่อนเขา
ฮะหาผู้หญิงให้เขาอีกเหรอ
ใช่สิเพราะเราไม่สามารถอยู่ดูแลเขาได้เราก็อยู่บ้านเดียวกันเราก็พาผู้หญิงไปหนูเอาทีวีเครื่องไหนลูกเอาโต๊ะเครื่องไปอันไหนเอาตู้เสื้อผ้าอันไหนเอาอะไรเอาโอเคเอาหนูเอานี่อ่าอยู่ไป
แล้วผู้ชายเขาก็รับได้เหรอที่เราหา
จริงๆเขาก็รับไม่ได้ในหมายถึงว่าในตอนแรกเขาก็รับไม่ได้พยายามแบบว่าที่จะไม่ เขาปิดตัวเองอ่าไม่พยายามที่จะคบหาใครทั้งสิ้นเนี่ย
ไม่ต้องหย่าร้างเออ
ทำงาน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 อยู่ตลอดเวลาเนี่ยเกือบห้าปีเต็มจนในที่สุดเราก็ต้องบอกเฮ้ยเราเอาความจริงมาคุยกันชีวิตเรามันต้องมีความสุข นึกออกไหมเราก็เลยคุยกันว่า เอาละลองเปิดใจรับดูเธออย่าเสียเวลาชีวิตกับฉันมากชีวิตเธอมันต้องมีความสุขมากกว่านี้เพราะเธอเป็นคนดีเธอควรจะมีคนที่ดีและเหมาะสมที่จะดูแลเธอได้มาดูแลเธออย่าปล่อยชีวิตให้ผ่านไปวันๆกับฉันแบบนี้มันไม่ดี
เธอใจกว้างมากแล้วเธอก็กล้ามากที่จะพูดแต่ยังมีผู้หญิงกับผู้ชายอีกจำนวนไม่รู้กี่แสนกี่ล้านคู่บนโลกใบนี้ที่ต้องกัดฟันใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันทั้งๆที่ทำอะไรด้วยกันไม่ได้มันมันอาจจะไม่สมประกอบในเรื่องใดก็ไม่รู้แต่ต้องจดทะเบียนแล้วก็เลยต้องอยู่
มันไม่จำเป็นนะการอยู่ร่วมกันให้มีความสุขมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับทะเบียนสักหน่อยว่ามีความสุขหรือไม่อะไรคือความจำเป็นถามหน่อย
อายเขาไม่ล่ะอยู่ๆมีผัวแล้วก็เลิกกัน
ทำไมต้องอายอ่ะไปไปใช้ชีวิตกับเขาเหรอไปขอเขากินเหรออายทำไมถ้ามีคนอยู่ได้ใครจะอยากเลิก
คนบางคนก็ไม่อยากให้ขึ้นชื่อและตราหน้าว่าเป็นอีแม่ม่ายหรือว่าเลิกกับผัว
โธ่เอ้ยแสดงว่าชีวิตแกน่ะห้อยอยู่กับปากชาวบ้าน จะไปห้อยอยู่กับปากเขาทำไมอ่ะหรือจะไปห้อยอยู่ที่เท้าใครทำไมเขาเดินไปไหนแกก็เจ็บบ้า แล้วคนพวกนั้นไม่ได้ช่วยชีวิตเราเราเลือกทุกอย่างให้ตัวเราเองได้
เอค่ะเอไม่ได้จดทะเบียนสมรสเพื่อธุรกิจแล้วก็นั่งกอดสมบัติกันอยู่หรือมีผลทางธุรกิจกันหรือเปล่า
โถอีบ้าตอนจดเข้าไปเนี่ยไม่มีอะไรทั้งคู่เลยอีบ้า
อีบ้าด่าฉันเหรอคะฉันแค่ถาม ทำไมต้องด่าฉันด้วยล่ะฉันไม่ใช่อีบ้า
อันนี้เขาเรียกแบบว่าเขาเรียกอะไรนะอุทานออกมาโถอีบ้าเออ
อ๋อก็เห็นอีบ้าฉันบอกอ่ะกูบ้าแล้วเหรอกูถามแค่นี้อ่ะ
นะ นะตรงนี้มันมีเธออยู่คนเดียวจะโถ
อ่ะโอเคฉันเข้าใจเธอ
ไปเป็นไปตามอารมณ์ตามอารมณ์
เออเธอไม่ได้มีธุรกิจแอบแฝงอะไรหรือเปล่าหรือห่วงสมบัติผัว
โถ แล้วถ้าผัวมีสมบัติมากก็อาจจะคิดได้อยู่นะคือทั้งคู่ไม่มีอะไรเลย
อืม
ไม่มีอะไรเลยก็คือตัวเปล่าเล่าเปลือยกันมาคือไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็สู้กันมา
เอแล้ววันที่เอไปบอกกับเขาว่าขอเลิกอะ
วันนั้นเนี่ยทรมานมากเราร้องไห้ เราร้องไห้เพราะว่าเราเริ่มรู้สึกว่าเรามีคนที่เราชอบ
อืม
แล้วเราก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่รักเขามากๆซึ่งอยู่ในบ้านเรา แล้วคือเรายื้อต่อไปไม่ไหวแล้วเราก็ไปนั่งคุยกับเขาว่าเฮ้ยเราต้องคุยกันนะ ตอนนี้ฉันมีความรู้สึกว่าฉันคนเดียวเป็นคนทำลายชีวิตคนอีกสามคน
อืม
หนึ่งคือเธอจะจะ สองคนที่เขารักเราแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะแบบว่าดูแลเราได้สามคนที่เขารักเธอ เขาต้องอยู่เป็นเงาเราตลอดเวลาเราเชื่อว่าผู้หญิงคนไหนในโลกไม่มีใครอยากเป็นเงาของใครฉะนั้น เราต้องจบปัญหาตรงนี้ให้ได้เขาก็ไม่ยอมตอนแรกเขาก็ไม่ยอมเขากลัวว่าจะไม่มีคนดูแลเราได้เราก็บอกก่อนที่กูจะรู้จักมึงมากูดูแลตัวเองมาตลอดฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าใครจะมาดูแลฉันไม่ได้เพราะฉันดูแลตัวเองได้ที่สำคัญถ้าวันหนึ่ง ผู้หญิงเขาท้องขึ้นมา เด็กมันต้องมีทั้งพ่อและแม่เด็กไม่มีความผิดอะไรเลย ถึงวันนั้นน่ะเคลียร์กันอยู่เกือบปีเหมือนกันนะกว่าเขาจะยอมหย่า
ก็ในเมื่อเธอก็มีเหตุมีผลดูดีดูดีแล้วเธอร้องไห้ทำไมเลยยะ
มันเสียใจไงที่แบบว่าถ้าเขายังไม่ปล่อยเขายังไม่เลิกตรงนั้นเนี่ยมันมันเสียใจกับตัวเองที่เราเป็นฝ่ายทำร้ายคนอื่นถึงสามคน
เธอเคยมีความรู้สึกว่าที่เธออยากใช้ชีวิตคู่เหมือนคนอื่นเธออยากเป็นแม่อยากมีลูกใช่ไหม
ใช่ ฉันอยากมีลูกแต่ฉันไม่อยากท้องฉันบอกคุณแม่ฉันตั้งแต่ฉันยังไม่สิบขวบเลยว่าฉันอยากมีลูก
เธอผิดปกติเธอแบบ
ไม่ฉันจะยกความผิดอันนี้ให้คุณแม่เพราะคุณแม่ชอบเล่าให้ฟังว่าตอนคลอดเราเราเป็นลูกคนโตคุณแม่ทรมานขนาดไหนแล้วคุณแม่เล่าซะเห็นภาพเลยเหมือนทำ ซี จี เอาไว้ตั้งแต่ตอนนู้น
เธอก็อาจจะวางยาสลบตื่นมาลูกก็มาวางอยู่แล้วก็ได้เดี๋ยวนี้ก็ไม่
ก็ฉันไม่รู้นะฉันนึกถึงวันนั้นฉันก็กลัวฉันก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากมีลูกแต่อยากอยากมีอยากมีเป็นคนชอบเลี้ยงเด็กคือคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยเลิกกันแล้วคุณพ่อแต่งงานใหม่คุณแม่แต่งงานใหม่เราจะได้เลี้ยงน้องทั้งสองฟากตั้งแต่คลอด
อืม อื
เราก็มีความผูกพันแล้วเราก็เห็นเด็กแรกคลอดไม่ได้เห็นเด็กตัวเล็กมันมีความสุขกับการที่ใช้ชีวิตกับเด็กๆทุกครั้ง
ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าไอ้จริงๆแล้วไอ้ความปกติของตัวเราที่เราเกิดมาเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นตามธรรมชาติแต่มีระดับฮอร์โมนบางอย่างที่เราไม่เหมือนคนอื่นมันทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าไม่อยากแม้กระทั่งจะมีท้องกับเขาเลยเหรอ
ไม่อยากแม้จะทั้งเข้าใกล้ด้วยซ้ำ
แต่รักเด็ก
รักเด็กซึ่งก็ไม่แปลกนี่ทุกวันนี้ลูกบุญธรรมดิฉันก็เป็นร้อย
รักหรือแค่เอ็นดูว่าตายเหมือนหมาเหมือนแมวเอาอาหารไปกินอย่างนั้นหรือเปล่า
อ๋อถ้าแค่เอ็นดูคงไม่เลี้ยงดูจนมีอาชีพ
เออทราบว่าเลี้ยงลูกบุญธรรมเยอะมากเลยว่ากี่คน
จน โอ้ถ้านับแบบว่าถ้าเป็นเลี้ยงเนี่ยไม่ใช่แค่เรียกแม่แม่นี่ก็มีเป็นร้อยอ่ะที่เลี้ยงดูนะ
หรอ
ที่มีการมีแบบว่าการเข้ามาดูแลเอาใจใส่มาเรียนหาวิชาความรู้ส่งให้ไปถึงเส้นทางที่เขามีเป็นร้อย
ค่าทงค่าเทอมเดือดร้อนมาก็ช่วยหมด
no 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 มันไม่ได้ถึงพวกนั้นบางคนบางคน
เออ
แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องวิชาชีพมากกว่าแล้วก็มาดูแลหรือบางคนเนี่ยแบบคุณแม่แบบลูกเข้ามาอยู่กับเราแล้วตัวเขาเองป่วยหนักเขาก็จะฝากลูกไว้กับเราหรือบจนบางทีจบไปแล้วจบการศึกษาไปแล้วจะแต่งงแต่งงานอะไรก็ต้องเป็นเราเป็นคนพูดไปพูดจนเราบอกว่าอืมมันก็ไม่สมควรมั้งคุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่พ่อแม่เด็กก็จะบอกว่าเอ่อถ้าไม่มีแม่เอ๋ลูกเขาลูกชายเขาทั้งสองก็คงไม่มีวันนี้หรืออะไรเงี้ยมันก็มันก็เป็นความสุขอีกแบบนึง
เหรอคะ อืม อืม เหรอคะดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดกดสิเร็วกด